ช่วยพี่อ้ำพี่เอแบบตลอดงานเลยแล้วก็มา
คือจริงๆตูมมาใน under พี่อ้ำดีกว่าแล้วก็แบบคือจริงๆอ่ะพี่อ้ำกับพี่เอเขาทำงานด้วยกันมานานเนาะทำตลาดมาพี่เอเริ่มก่อนทีนี้เนี่ยอยู่ๆคุณนายอ้ำพัชราภาโทรมาเธอฉันจะมีตลาดของฉันแล้วมาเป็น
ครับ
partner กันหน่อยแล้วมาช่วยกันหน่อยเร็วอะไรเงี้ยแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆซะด้วยสิก็เลยอ่ะลองดู challenge ชีวิตครับก็เลยกลายเป็นว่า10 วันที่ผ่านมาอยู่แต่ตลาดอ้ำๆจนกลายเป็นไวรัลขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบให้มะตูมได้ไปทำหน้าที่ตรงนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการ run ตลาดนะครับสนุกมากๆครับ
คือเราก็แบบพร้อมช่วยด้วยแบบด้วยใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โหคือจริงๆอ่ะพี่ๆทั้งพี่อ้ำพี่เออ่ะเวลาตูมมีปัญหาอะไรเขาก็มาช่วยเราด้วยใจอยู่แล้วอะครับมันเป็นเรื่องเล็กน้อยครับเพราะว่าจริงๆตูมเป็นคนชอบพูดคุยอยู่แล้วเวลาเราจับไมค์เราก็องค์ลงอยู่แล้วครับมันเป็นอาชีพเราอ่ะเราก็เลยมองว่ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงอะไรอีกทั้งพี่อ้ำนอกจากให้ตูมมาทำพิธีกรแล้วอ่ะเขายังเปิดบูธให้คุณแม่มะตูมมาขายหมูฝอยอีกก็มีกำไรอีกก็เลยรู้สึกว่าเป็นธุรกิจครอบครัวก็เลยมาช่วยครับ
พี่ประตูมองยังไงความเป็นตลาดพี่อ้ำกับพี่เอมันประสบความสำเร็จแล้วมันมีความรู้โตแบบตลาดในทางที่สังคมขายของ
ดีใจตูมอ่าน feedback ตูมอ่านทุกคอมเมนต์ในออนไลน์นะครับคือตูมดีใจมากๆดีใจแทนพี่อ้ำพี่เอดีใจแทนทีมงานทุกคนเพราะว่า มันมีหลายคอมเมนต์ที่บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ไปเดินตลาดที่ยิ่งใหญ่ที่มันมีความหมายที่มันมีแบบพ่อแม่ลูกมาอยู่รวมกันเป็นศูนย์รวมได้มีการคืนกำไรสู่สังคมมีการลดราคาทำโปรโมชั่นคือเราผลักดันคือตูมเป็นคนดูร้านค้าทุกร้านในตลาดอ้ำๆนะครับคือเราเป็นคนผลักดันทุกร้านให้มียอดและมียอดจริงๆและทุกร้านที่มาคัดแล้วคัดอีกและตูมเชื่อว่ามันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเศรษฐกิจตอนนี้ที่แบบซบเซาอะครับมันทำให้ใครบอกว่าคนไทยไม่มีเงินใช้มาดูที่ตลาดอ้ำอ้ำครับตลาดเอแฟร์ครับเขามีเงินนะแต่เพียงแค่เขาอยากจะซื้อของที่คุ้มค่าคุ้มราคาเท่านั้นเอง
ในบางคนอาจจะเห็นว่าเป็นดาราหรืออะไรเราแบบมาขายของมาอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่าผมก็เจออะไร
คือตอนแรกอะตูมเห็นแล้วคอมเมนต์ที่บอกว่าเป็นดารารวยอยู่แล้วทำไมต้องมาขายรวยเป็นร้อยล้านตกอับหรออันดับแรกนะครับขออนุญาต อาจจะดูแรงนะครับหยุดมีตรรกะความคิดรวยเท่ากับห้ามทำงานได้แล้ว พี่ครับคนรวยจริงๆอ่ะหรือคนมีเงินจริงๆอ่ะเขาเอาเงินไปต่อเงินเพื่อสร้างรายได้ให้คนที่เขายังไม่มีเท่าเขาได้มีเงินนี่คือสิ่งที่ดีหนึ่งสอง ทำไมการออกมาเป็นดาราแล้ววันหนึ่งมาขายของเท่ากับตกอับล่ะครับ ดาราบางคนขายของได้เงินเยอะกว่าในวงการบันเทิงอีกตุมเลยมองว่าไม่มีอาชีพไหนต่ำถ้าทำจิตใจด้วยสูงนะครับตุมเลยรู้สึกว่าอาชีพพ่อค้าแม่ค้าไม่ใช่อาชีพที่ต่ำนะครับคนที่ว่าเราขายของต่ำอ่ะคุณอ่ะเคยทำแบบพวกเราหรือยังถ้ายังไม่เคยทำอ่ะอย่ามาอคติและตัดสินกันแบบนี้เลยดีกว่าครับ
ก็เราก็อยากเข้าใจว่าตอนนี้มันแบบการให้คนแม่ค้าก็ได้แบบสร้างรายได้
คือมันต้องช่วยเหลือกันพี่คือการที่พี่อ้ำอยู่ๆมาทำตลาดใช้เงินส่วนตัวลงทุนหลักเป็นหลายล้านอ่ะเพื่อให้พ่อค้าแม่ค้ามีรายได้ให้คนมาเดินให้มันบูมอ่ะเพราะฉะนั้นตูมมองว่าเฮ้ยอันนี้คือการตอบแทนคนนะตูก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเงินอยู่ที่ตัวคุณถ้าคุณไม่อยากมาช้อปปิ้งคุณก็เก็บเงินไว้แต่ถ้าเกิดคุณอยากหาของที่อร่อยคุ้มค่าคุ้มราคามาที่เอแฟร์กับอ้ำได้เลยครับพวกเรายินดีต้อนรับครับ
พี่มะตูมขออนุญาตถามนะสิ่งที่ไปเจอกับพี่ดิวอริสราใช่ไหม
ครับผม ครับ
เห็นเขาเป็นยังไงบ้างแบบเขาไปให้กำลังใจดิวอะไรยังไงบ้าง
ครับก็เหมือนได้เจอกันในรอบแบบตั้งแต่มีเรื่องอะก็ยังไม่ได้เจอกันเลยก็จริงๆก็มันไม่ได้คุยอะไรกันเยอะด้วยแหละครับเพราะว่าคนก็เยอะเนาะวันนั้นอะเราตุ้มก็เลยเหมือนแบบเข้าไปก่อนปกติครับก็ดีใจที่เพื่อนเราได้กลับมาบ้าน
เขาแบบสภาพจิตใจเขาดี
เขาว่าใจ
ดีขึ้นตามลำดับเผอิญมีไอ้เจ้าก้อนไซรัสมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยไซรัสเหมือนแบบเฮ้ยตุ้มคือเราก็กะจะไปส่งกำลังใจให้เพื่อนเต็มที่เอาไปส่งกำลังใจให้ครอบครัวทองบริสุทธิ์เลยดีกว่าแต่พอเจอไซรัสเข้ามาทักทายแขกว่าไงครับนู่นนี่นั่นมันกลายเป็นแบบเราโอน้องโตแล้วอะที่จะแบบดูแลคุณแม่เพราะว่าเขารักแม่เขามากครับไซรัสรักแม่มาก
ถ้าพี่มาตูมเห็นพี่ดิวเขาแบบเขามีกำลังใจหรือว่าเขาสู้อะไรอยู่ขนาดตอนที่เราผ่านได้อะไรเงี้ยเราได้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะตุ้มไม่เข้าใจ
เขามีแบบกำลังใจอะไรดีๆไหมครับที่แบบ
ตูมว่า ทุกอย่างอะครับถามว่าดี 100% ไหมตูมก็ไม่ทราบเนาะเพราะว่าเราไม่มีวันรู้หรอกว่าความรู้สึกของคนอะสมมติว่ามีคนมาด่าตูมรับมาแบบเนี้ยตูมอาจจะเจ็บแค่10แต่คนอื่นอาจจะเจ็บ30ก็ได้ไงตูมไม่รู้แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือเขาจะดีขึ้นหลังจากนี้เพราะว่าเขาอยู่ในมือของครอบครัวกับคนที่เขารักและคนที่อยากจะให้โอกาสเขาจริงๆแล้วในวันนี้ครับ
เพื่อนในวงการบันเทิงก็คือไปหลายคนเหมือนกันนะเหมือน
ครับเขาก็มีหลายคนที่ตูมเจอ
ฮิวใจเขาเหมือนกันเนาะ
ใช่คือทุกคนเข้าไปคือเราไม่ได้คุยถึงเรื่องอดีตและเราก็ไม่ได้หาทางออกอะไรให้เขาเพราะว่า ทุกอย่างแล้วอะครับสิ่งใดใครทำคนนั้นต้องไปชดใช้และไปแก้กันเองอยู่แล้วอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราทำให้ก็คือเรามอบพลังบวกอะเราให้กำลังใจกันและกันตูมมองว่าการที่คนในวงการบันเทิงไปแล้วก็ลงรูปแบบไม่ต้องคิดว่าใครจะมาตัดสินพวกเรายังไงอ่ะมันเป็นสิ่งที่น่ารักนะการที่เราเห็นคนในวงการสามัคคีกันเป็นเรื่องดีนะครับพี่ก็เลยรู้สึกว่า ดิวโชคดีที่ยังมีคน support ครับผมเพราะวันที่ตูมต้องการกำลังใจ support จากคนมันมีเข้ามาเราก็รู้สึกดีใจเหมือนกัน
เหมือนเราอยู่ตรงนั้นเองอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องถูกต้องมันรู้สึกเหมือนคือมันก็เห็น flashback โอเคเรื่องราวมันอาจจะไม่เหมือนกันเนาะแต่สิ่งที่มันเหมือนกันก็คือเวลาคนเรามันเจ็บปวดอ่ะมันต้องการพลังใจที่ใจ ถ้าเกิดเราไปให้กำลังใจเขาอาจจะไม่ได้ช่วยเขาเรื่องอื่นแต่เราช่วยแค่อยู่ข้างๆอ่ะมัน fulfill แล้วครับพี่ตูมมองว่าตูมไม่ได้ไปในฐานะคนในวงการตูมไปในฐานะเพื่อนคนหนึ่งที่อยากจะส่งกำลังใจให้เพื่อนคนหนึ่งที่เขากำลังประสบมรสุมชีวิตอยู่เท่านั้นเองครับ โอเคขอบคุณครับ